สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมกลับจากทำงานมาและเครื่องซักผ้าใช้ไม่ได้ครับ เครื่องซักผ้าไม่หมุน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนครับ ตอนนี้ผมเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวจะกดดูว่าเครื่องทำงานไหม เดี๋ยวดูนะครับ กดเลย เนี่ยนะครับ เครื่องไม่ทำงานครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเครื่องถึงไม่ทำงาน เดี๋ยวเรามาแกะดูถอดดูก่อนนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร นี่นะครับ ตอนนี้น้ำตัดแล้วที่ตั้งระบบไว้นะครับ น้ำตัดแล้วแต่เสียงเครื่องทำงานนะครับ แต่มอเตอร์ไม่หมุน มอเตอร์ที่ ซักนะครับ ไม่หมุน ตอนนี้เราก็ระบายน้ำออกจากถังก่อนนะครับ ระบายน้ำออกจากถังก่อน ตอนนี้กำลังน้ำออกจากถังนะครับ เราก็มาถอดที่น้ำเข้ากันเลยนะครับ ตอนถอดน้ำเข้าเราดูนะครับ ว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวกรองเศษขี้ผงอะไรมาตามท่อผมก็ถอดขึ้นมานะครับ เป็นตัวกรอง นะครับ เป็นตัวกรอง เราก็ดูที่มันตันไหม ถ้ามันตันมีเศษขี้ผงอะไรแล้วก็ไปเป่าออกซะครับ เราก็มาเปิด ด้านล่างเขาออกเลย ว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงไม่ทำงานนะครับ เปิดออกมาแล้วก็เราดูที่เป็นที่อะไร ทำไมมอเตอร์เขาไม่ทำงานใช่ไหมครับ อ๋อครับ ผมพอเห็นแล้วครับว่าเป็นที่อะไร สายไฟขาดตรงนี้ครับ ขาดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็นำมาต่อเลยนะครับสายไฟก็ขาดแค่ตรงนี้เองนะครับ ผมก็นำมาพันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต่อสายเสร็จแล้วนะครับต่อสายไฟที่ขาดเสร็จแล้วทีนี้เราก็ปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมครับ ผมเอาตัวกรองที่กรองน้ำไปเป่ามาแล้วครับ ไปล้างมาแล้วแล้วก็เอาใส่กลับเลยครับ เราก็เอาท่อลายน้ำเราที่เครื่องอัตโนมัติใช่ไหมครับเอาใส่เหมือนเดิม แล้วเราลองมาเสียบปลั๊กดูสิครับว่า เราต่อสายแล้ว หลังจากเราต่อสายแล้ว มอเตอร์ถังซักทำงานปกติไหม แต่เราก็ มาเปิดเครื่องดูเลยนะครับที่เราต่อสายว่าเครื่องทำงานปกติไหม แล้วเราก็เปิดน้ำลงเครื่องเลยนะครับ น้ำลงเครื่องแล้วใช่ไหมครับพอเราตั้งระบบได้ที่แล้วน้ำก็จะหยุดไปเองครับพอหยุดแล้วมอเตอร์ถังซักก็จะทำงาน ครับ หลังจากต่อสายแล้วเครื่องก็ทำงานปกติครับมอเตอร์กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่า ผ่านครับเป็นที่สาย สายมันขาดเนี่ยครับ ก่อนเราจะส่งไปถึงมือช่างเราเปิดเช็คดูก่อนเลยครับว่าสายตรงไหนมันขาดไหม หนูอาจจะกัดสายหรือเครื่องมันทำงานไปบ่อยๆและสายมันใช้เวลา ยาวนานแล้วมันก็เลยขาดได้ครับ เครื่องก็ทำงานปกติแล้วครับถังซักก็หมุนปกติแล้วครับ เนี่ยครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ